สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอีฟในช่อง Evelyn Brows House นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะเนี่ยหลาย ๆ คนที่ติดตามอีฟมานะคะ ก็อาจจะติดตามอีฟจากคลิปที่อีฟสอนสักคิ้วนะคะ หรือว่าสอนทำลายเส้นลงแผ่นหนังอะไรก็ตามนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ย ดี เอ็ม มาหานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ทักแชทมาใน ไลน์ Official เนาะว่าเนี่ยมีอีฟเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการฝึกฝนนะ หลาย ๆ คนก็อาจจะเพิ่งเริ่มนะคะ ในการเรียนรู้นะคะ หรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นช่างสักหรือว่าการเป็น พี เอ็ม ยู Artist นะคะ ซึ่งมันจะมีคำถามหนึ่งคำถามนะคะ ที่อีฟได้รับบ่อยมากๆ หรือว่าเป็นข้อสงสัยที่หลาย ๆ คนเนี่ยถามอีฟมาบ่อยมากๆ ว่าการเรียนonline กับการเรียนตัวต่อตัวเนี่ยมันมีผลแตกต่างกันไหม และมันทำให้มีผลกับการเป็นช่างประกอบอาชีพจริงๆไหม เดี๋ยววันนี้อีฟจะมาตอบให้ฟังค่ะ ส่วนตัวอีฟนะคะอีฟมองว่าการเรียนวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพไหนก็ตามนะคะ มันเปรียบเสมือนการเรียนขับรถเนาะอยากให้มองว่าวิชาชีพในในการเป็นช่างสักหรือว่าเป็น พี เอ็ม ยู Artist เนี่ยมันคือทักษะหนึ่งทักษะที่บางคนอาจจะไม่เคยมีพื้นฐานอะไรมาเลย ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเรียนเรื่องนี้หรือว่าการทำงานด้านนี้มาเลย ไม่มีพื้นฐานการวาดรูป ไม่มีพื้นฐานการแต่งหน้า ไม่มีพื้นฐานในเรื่องของสี เรื่องของผิวหนังหรืออะไรก็ตาม คือศูนย์มาเลยนะคะ ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย แล้วถ้าจะเริ่มเรียนเนี่ยควรจะเรียนonline หรือควรจะเรียนตัวต่อตัวจริง ๆ ให้เปรียบเทียบแบบนี้ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราขับรถไม่เป็น แล้วเราอยากขับรถเป็น เราเปิดหนังสืออ่านเนี่ย เราอาจจะออพอทราบได้บ้างเนาะว่าจริงๆแล้วการขับรถมันต้องเตรียมตัวยังไงนะคะท่านั่งนะคะ หรือว่าการใช้รถในรูปแบบต่างๆ คือรถมันก็จะมีทั้งแบบเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา หรืออะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีวิธีการบังคับรถ control รถต่างกันนะคะ ซึ่งอีฟมองว่าเราเปรียบเหมือนรถยนต์เนี่ยกับเครื่องสักเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการก้าวไปข้างหน้าเนาะ การขับรถเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราบังคับเครื่องยนต์ได้เราก็จะสามารถไปถึงที่หมายได้ การเรียนสักก็เหมือนกันค่ะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของอการใช้อุปกรณ์นะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้ว สักปาก หรือว่าการสักตัวล้วนแล้วแต่มีเครื่องมือที่แตกต่างกันไป หลายร้อยพันมากๆเลย คือมันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ จะเป็น microblading ก็จะใช้อุปกรณ์แบบนึง การสักปากก็จะใช้อุปกรณ์แบบนึง สีแบบนึง การสักคิ้วนะคะ คิ้วลายเส้น คิ้วสีฝุ่น ก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเนี่ยพื้นฐานทุกๆอย่างเลยอะค่ะ มันก็เริ่มจากการที่ว่าเราจะต้องเรียนรู้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะขับรถเราต้องขอใบอนุญาตใช่ไหมคะ ขอใบอนุญาตขับขี่ มันก็จะมีเรื่องของทฤษฎีต่างๆนะคะว่าถ้าเราเจอทรายแบบนี้ เราเข้าถนนแบบนี้ เจอสะพาน เจอนู่นนี่นั่นแบบนี้ เราจะต้องทำยังไงการสักก็เหมือนกันค่ะ เวลาเราเรียนเนี่ยเราฝึกกับแผ่นกระดาษ เราฝึกกับแผ่นหนัง เราฝึกกับคนจริงโดยที่มีครูคอยควบคุมอยู่ มันจะง่ายกว่าการที่เราแบบว่าไปเรียนรู้แล้วก็หาคำตอบเองว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้มันไปถึงปลายทางได้ ทีเนี้ยการเรียนonline อ่ะ อีฟมองว่าเรียนonlineมันเรียนได้แค่เฉพาะในเรื่องของทักษะแบบว่าทฤษฎีต่างๆ อย่างเช่น รูปหน้ามีกี่แบบนะคะ รูปทรงคิ้วทั้งหมดมีกี่แบบ แต่ละรูปหน้าและก็แต่ละทรงคิ้วแบบไหนที่มันจะ match กันได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของทฤษฎีสีนะคะ สีคู่ตรงข้าม สีข้างเคียง สีที่เราจะมาผสมกันเป็นสีที่เราใช้สักคิ้ว สีที่เราจะมาใช้ในการสักปาก การแก้ไขปากค้ำนู่นนั่นนี่ มันเยอะไปหมด ซึ่งเรื่องเหล่านี้สามารถเรียนonlineได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำความเข้าใจ การจดจำ อย่างเช่นว่ารูปหน้าไข่ เราจะต้องทำคิ้วแบบไหนให้ลูกค้านะคะ หรือว่าเราจะต้องอาอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าผิวหนังเนี่ยมันมีกี่ชั้นนะคะ แล้วเราจะต้องสักลงไป เราจะต้องปล่อยเข็มยาวเท่าไหน ปล่อยหมึกลงไปในชั้นไหน น้ำหนักมือแค่ไหนยังไง อันนี้มันเป็นเรื่องแบบพื้นฐานที่เราสามารถเรียนonlineได้ เพราะว่าในคอร์สทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่เขาสอนเนี่ย ในวันพื้นฐานที่เราเรียนเราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราอ่าน เราจดจำ เราทำความเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องลงมือทำ แต่ถ้าใครที่มองว่าอยากได้อาชีพนี้เป็นอาชีพแบบว่าอาชีพหลักจริงๆนะคะ อยากทำประกอบอาชีพทำแบบว่าเพื่อหารายได้เสริมหรืออยากทำเพื่อเป็นรายได้หลัก แล้วก็ทำเพื่อให้ตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆจริงๆเนี่ย อีฟมองว่าการเรียนตัวต่อตัวโดยมีครูสอนเนี่ยมันจะ effective มากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเวลาเรา มือใหม่เนี่ย แล้วเวลาเรานั่งทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบคิ้ว เขียนคิ้ว หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ว่าองศาในการ นั่งในการวางมือในการเขาเรียกว่าอะไรการสักน้ำหนักมือต่างๆเนี่ย ถ้าเราลองทำเองมันถูกต้องไหม ซึ่งบางคนน่ะอาจจะแบบเรียนจาก YouTube หรือว่าดูจากคนอื่นแล้วมาแอบทำตามเองอย่างเงี้ย ถามว่ามันได้ไหม มันก็ได้แต่แต่ถ้าพูดตามความจริงคือหนึ่งในร้อยคนเนี่ยมันจะมีสักกี่คนที่ทำได้แล้วมันออกมาดีจริงๆ หรือกว่าจะไปถึงจุดนั้นที่ผลงานมันสวยจริงๆดีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการลองผิดลองถูก การมาเรียนกับครู การมีครูอยู่ข้างๆคอยบอกว่า อ๋อ เราต้องจับแบบนี้นะ เราต้องทำแบบนี้นะ เราต้อง consult ลูกค้าแบบนี้นู่นนั่นนี่นะ มันเป็นการซื้อเวลานะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังงมกับการเรียนonline แล้วมาฝึกแล้วไปลองทำลูกค้าแล้วไม่ติดเลย หรือว่า มีปัญหานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อีฟมองว่าเราอาจจะเราอาจจะขาดการฝึกฝนหรือว่าอาจจะขาดเทคนิคที่ถูกต้อง ซึ่งตัวอีฟเองเนี่ยก็เคยเจอนักเรียนที่เคยไปเรียนonlineมาหลายๆที่ เพราะเขาบอกว่าเขามีงบจำกัดในการเรียนนะคะ มีงบจำกัดก็เลยเรียนonline เอาเพราะว่ามันถูกกว่า ซึ่งถามว่ามันถูกกว่าแล้วมันได้ผลน่ะมันได้ผลจริงไหมอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับเงินที่เสียไปอ่ะกับเวลาที่เสียไปอีฟมองว่ามันไม่คุ้มค่ากัน แต่ว่าการลงทุนเรียนสักครั้งหนึ่งมีไกด์สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะทำการบ้านส่งครูหรือว่าฝึกฝนโดยโดยความเข้าใจที่ถูกต้องของเราแล้วเนี่ยอีฟมองว่ามันมันจะทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ได้ไวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะที่ใครใครกำลังเริ่มเรียนหรือว่าสนใจวิชาชีพนี้อยู่หรือว่าวิชาชีพอื่นๆทำเล็บ นวดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวิชาชีพอะค่ะทักษะมันคือการที่เราฝึกฝนและทำซ้ำบ่อยๆแต่การที่เราทำซ้ำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันก็จะไม่พาเราไปถึงเป้าหมายถูกต้องไหมคะมันก็จะต้องเรียนรู้แล้วเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาฝึกฝนเองเหมือนเราอยากจะว่ายน้ำเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามัวแต่แบบอ่านดูว่าว่ายน้ำยังไงทำให้เราไปถึงฝั่งหรือทำยังไงให้หายใจในน้ำแบบไม่เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามาฝึกบนบกอะถ้าเราไปลงน้ำจริงๆอะมันก็ไม่สามารถทำได้ถูกไหมเราอาจจะต้องเรียนทฤษฎีข้างบนบกก่อนว่าเออเนี่ยวิธีการมันต้องแบบนี้นะต้องวอร์มร่างกายแบบนี้ต้องหายใจแบบนี้ต้องเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะเวลาเราลงน้ำจริงๆเวลาเราฝึกฝนจริงๆเราได้วิธีการที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จะพาเราไปถึงจุดหมายได้นะคะในเรื่องนี้ก็เหมือนกันอีฟเองเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ลงทุนกับการเรียนนะคะซึ่งก็เสียเวลาไปหลายปีเหมือนกันนะคะที่กว่าที่จะเข้าใจแล้วก็ที่จะมีความมั่นใจในการไปรับลูกค้าจริงๆ อีฟมองว่าอาชีพนี้มันเป็นหนึ่งในอาชีพบริการที่ทุกๆวันเราจะเจอลูกค้าที่เขาเองเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยซึ่งเราเองนะคะผู้เป็นช่างเนี่ยเราก็จะต้องอ่าให้ความรู้เขาในเบื้องต้นว่าเวลาเขามาสักเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงปัญหาที่เขามีมาเนี่ยเราจะตอบโจทย์เขาได้ไหมหรือเราจะแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงสมมุติว่าบางคนมีปัญหาในเรื่องของเอ่อสีปากคล้ำม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนสักปากมาแล้วสักที่อื่นมาเป็นแผลมาด่างมาอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขให้เขายังไงซึ่งถ้าคนเป็นช่างไม่ได้มีความเข้าใจจริงๆนะคะเราจะตอบคำถามลูกค้าด้วยความมั่นใจได้ยังไงเนาะวันนี้คลิปนี้ก็อีฟก็จะตอบคำถามประมาณนี้ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ยังลังเลอยู่ว่าอยากจะเรียนonline หรืออยากจะเรียนตัวจริงๆอย่างเงี้ยอีฟอยากให้แนะนำว่าถ้ามีคอร์สสอนonline อยากลองดูว่าตัวเองชอบไหมจะไปได้ไหมอันนั้นลองเรียนก่อนได้แต่ถ้ามีความคิดว่าอยากจะเอามาเป็นอาชีพจริงๆนะคะอยากฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ให้ผลงานสวยจริงๆให้ตัวเองเป็นช่างที่สามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ได้จริงๆอีฟมองว่าการลงทุนนะคะสักครั้งหนึ่งโดยที่แบบว่ามีครูมีไกด์คอยแนะนำเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นผลกว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเรามีครูเวลาเราทำงานไปหรือว่าเราฝึกฝนอะไรไปเวลาเราเจอปัญหาระหว่างทางเนี่ยค่ะเรามีที่ปรึกษาเราจะรู้สึกว่าไม่ท้อนะคะเรารู้สึกว่าปัญหาที่เราเจอมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะครูของเราเจอมาก่อนใช่ไหมคะเพราะว่า โค้ชของเราเจอมาก่อนอะไรเงี้ยแนะนำว่าลองลองหาครูหรือว่าสถานที่ที่เขาสอนผู้สอนที่รู้สึกว่าถูกจริตกับเราเขาสามารถถ่ายทอดให้เราเข้าใจได้แต่ละคนมีความ ความสามารถในการเรียนรู้ต่างกันนะคะบางคนอาจจะเข้าใจในในการในการสอนแบบรูปแบบหนึ่งบางคนอาจจะเข้าใจในการสอนรูปแบบหนึ่งก็ลองดูหาที่ที่มันตรงจริตตัวเองแล้วก็ หาครูหาคนที่สามารถพูดคุยได้นะคะทั้งก่อนนะคะระหว่างทางแล้วก็หลังจากที่เรา เรียนไปแล้วเพื่อความมั่นใจนะคะก่อนที่เราจะสามารถรับลูกค้าได้โดยที่เราไม่มีครู นะคะก็คลิปนี้ก็พูดคุยกับทุกคนประประมาณนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้นะถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นในอาชีพนี้นะคะแล้วกำลังท้ออยู่นะว่าตัวเองยังไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตัวเองอยากจะไปสักที่นึงนะคะอย่าเพิ่งท้อทุกคนผ่านจุดนี้มาเหมือนกันหมดเลยนะคะลองถามตัวเองดูว่าวันนี้เรายังสงสัยอะไร เรายังมีอะไรที่เรายังไม่รู้เรายังมีอะไรที่เราอยากจะหาคำตอบนะคะก็ซื้อเวลาได้ก็ซื้อเวลาจะทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้เร็วขึ้นนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอ จบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย